กดไลค์ใช่เลย สวนที่เห็นอยู่นี้ถ้ามองผิวเผินหลายคนคงบอกว่านี่คือสวนสาธารณะที่เห็นทั่วๆไป เชื่อไหมครับว่าต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในสวนแห่งนี้เป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้น ในวันหยุดผู้คนจะมาพักผ่อนหย่อนใจภายในสวนต้นไม้ที่ร่มรื่นนอกจากจะให้ร่มเงาแล้วยังมีป้ายบอกชื่อต้นไม้พร้อมทั้งสรรพคุณในการรักษาโรคอีกด้วย สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีเนื้อที่กว่า หกสิบ ไร่อยู่ในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองถือเป็นสวนสมุนไพรแห่งแรกของประเทศไทยมีพืชพันธุ์สมุนไพรมากกว่า สองหมื่น ต้น สองร้อยหกสิบ ชนิด
ประเด็นแรกนี่เราเราต้องการจะเป็นแหล่งเก็บรวบรวมพันธุ์พืชสมุนไพรนะฮะเพื่อเป็นเป็นศูนย์ความรู้ในด้านของพืชสมุนไพรที่ที่จะให้มีความสมบูรณ์แบบอีกแห่งหนึ่งของของบ้านเรานะฮะ
อืม อืมครับ
แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือต้องการที่จะเป็นแหล่งศึกษาทดลองปลูกสมุนไพรบางประเภทนะที่ที่ใช้ประโยชน์ในในทางยา เพื่อการศึกษาของหน่วยงานราชการเอกชนต่างๆ
หลายคนอาจคิดว่าพืชสมุนไพรนั้นจะต้องเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ที่ให้ร่มเงาก็เป็นพืชสมุนไพรได้เช่นกันถ้าใครมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามข้อมูลจากมัคคุเทศก์ได้ซึ่งทุกคนนั้นต่างก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านสมุนไพรเป็นอย่างดี
เคยเคยได้ยินหมูชมวงไหมคะ จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของทางภาคตะวันออก เขาจะใช้ตัวของใบเนี้ยค่ะ
ถึงจะเปรี้ยวๆ
อ่าใช่ใบเขาจะออกรสเปรี้ยว
ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็จะมีสรรพคุณช่วยแก้ไอได้ด้วย ส่วนผล
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นผลของชมวงอะค่ะเออจริงๆแล้วมันจะมีสรรพคุณเป็นยาระบายอย่างอ่อน ก็จะไม่ไม่ค่อยนิยมทานเท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นทานใบมากกว่าค่ะ
อ๋อ คือแต่ก็คือสามารถทานได้
มันจะเป็นยาระบายอะค่ะอ่า
ยาระบายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทานเข้าไปก็ครับ
ถ้าอยากได้ความรู้เพิ่มเติมคุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูในพิพิธภัณฑ์ได้ด้านในได้จัดแสดงตำรับยาโบราณประวัติหมอพื้นบ้านจากทั่วประเทศรวมทั้งภูมิปัญญาในการรักษาโรคเห็นไหมล่ะครับว่ายารักษาโรคนั้นมีอยู่รอบๆตัวเรานี่เองครับ
สวนสมุนไพรแห่งนี้นะครับนอกจากจะมีสมุนไพรกว่า สองร้อยหกสิบ ชนิดยังถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้และเป็นที่พักผ่อนนอกจากนั้นครับยังเป็นการอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาไทยและสมุนไพรไทยให้คงอยู่ตราบนานเท่านานแขนต้องขอกดไลค์ใช่เลย
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน